อิสราเอลตกลงยอมพักรบชั่วคราววันละ 4 ชั่วโมงตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาในฉนวนกาซาทางตอนเหนือ เพื่อให้ประชาชนสามารถอพยพได้ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน ขณะที่ทำเนียบขาวแถลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายนว่า โจ ไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐได้ขอให้อิสราเอลหยุดพักรบเป็นเวลาหลายวัน เพื่อพยายามเจรจาปล่อยตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไป สถานการณ์สู้รบระหว่างอิสราเอลและฮามาสยังคงเป็นไปอย่างดุเดือด ล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตรวม 2 ฝ่าย 12,100 คน ฝ่ายปาเลสไตน์รายงานยอดผู้เสียชีวิตกว่า 10,800 คน รวมถึงเด็กกว่า 4,400 คน ทางอิสราเอลยังคงเท่าเดิมที่กว่า 1,400 คน ไบเดนระบุว่าการพักสู้รบวันละ 4 ชั่วโมงในกาซาเป็นก้าวย่างในทิศทางที่ถูกต้อง และประกาศจะเดินหน้าสนับสนุนการช่วยเหลือเข้าสู่กาซาต่อไป จะให้รถบรรทุกความช่วยเหลือเข้าสู่กาซาได้วันละอย่างน้อย 150 เที่ยว ขณะที่กองทัพอิสราเอลยืนยันเรื่องการพักรบดังกล่าว แต่ย้ำชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การหยุดยิง และจะไม่มีการหยุดยิงในกาซา ด้านจอห์น เคอร์บี้ โฆษกความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐกล่าวว่า สหรัฐกำลังผลักดันให้อิสราเอลยอมอนุญาตให้เชื้อเพลิงเข้าสู่กาซาได้โดยผ่านด่านราฟาของอียิปต์ แต่ยอมรับในเหตุผลของอิสราเอลที่กลัวว่าเชื้อเพลิงจะตกเข้าไปอยู่ในมือของฮามาส แต่สหรัฐกำลังคิดแก้ปัญหาโดยอาจจัดตั้งกลไกเพื่อตรวจสอบควบคุมได้ว่าเชื้อเพลิงจะเข้าไปถึงคนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆ ได้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ที่เชื้อเพลิงใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว ทั้งนี้ไม่มีเชื้อเพลิงเข้าสู่ฉนวนกาซามานานกว่า 1 เดือนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมเป็นต้นมา แต่อิสราเอลระบุว่าความจริงเชื้อเพลิงในกาซามีมากพอ แต่กล่าวหาฮามาสนำเชื้อเพลิงไปกักตุนไว้ใช้เอง ขณะที่เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลกล่าวให้สัมภาษณ์กับ Fox News ว่าจำเป็นต้องมีกองกำลังที่น่าเชื่อถือเข้าไปสู่ในกาซาหากจำเป็น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภัยคุกคามจากกลุ่มติดอาวุธ เนทันยาฮูย้ำด้วยว่าอิสราเอลไม่ได้ที่จะพยายามพิชิต ยึดครองหรือครอบครองฉนวนกาซาหลังจากสงครามกับฮามาสสิ้นสุดลง และกล่าวว่ารัฐบาลพลเรือนเป็นสิ่งจำเป็น แต่อิสราเอลต้องทำให้มั่นใจเช่นกันว่าเหตุการณ์โจมตีอย่างเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ซึ่งกลุ่มฮามาสได้สังหารประชาชนไปกว่า 1,400 คนจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีก